ความหวังสุดท้ายนิกกี้ลั่นหมดตัวเอาพระสมเด็จ สี่สิบ ล้านไปให้ป๋องสุพรรณ นิกกี้ณฉัตรเผยคลิปเอาพระสมเด็จ สี่สิบ ล้านของแม่ไปให้เซียนพระรุ่นใหญ่ ป๋องสุพรรณตีราคาถึงบ้าน พร้อมข้อความว่านิกกี้หมดตัวเอาพระสมเด็จมรดกจากตาไปปล่อย โดยนิกกี้มาที่บ้านแม่ พร้อมเผยว่าแม่ผมมีสมบัติอยู่ชิ้นหนึ่ง เขาพูดมาเสมอว่าถ้าเราอดอยากของชิ้นนี้จะสามารถปล่อยได้มีมูลค่าอย่างต่ำๆ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้าน แม่มีพระหลายองค์ได้มาจากตา แล้วตาได้พระองค์นี้มาจากเจ้าอาวาส พระ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปี เขาบอกมีมูลค่า สี่สิบถึงห้าสิบ ล้าน ผมกับเมานัชชา เคยมาขอดูพระ แต่แม่ไม่เคยให้ดูเลย เพราะกลัวผมเอาไปปล่อยเช่า วันนี้จะได้รู้กันว่าพระองค์ละ สี่สิบ ล้านของแม่จริงไหม เลยให้โกบอย นัดพี่ป๋องสุพรรณ เซียนพระชื่อดังที่ไม่มีใครไม่รู้จักเลยเอาพระของแม่ไปให้เขาดูถึงบ้าน พร้อมเปิดตัวคุณแม่เสาวลักษณ์ณนคร เจ้าของวลี ไม่ถึง แปดสิบ ล้านไม่ขาย แม่โชว์พระในคอ พร้อมบอกว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง กับหลวงปู่ทวด และพ่อท่านคล้าย พระสมเด็จเขาบอก แปดสิบ ล้าน ถ้าองค์แท้ หนึ่งร้อย ล้านเลย แต่เขาไม่ขายกัน ไปค้นข้อมูลดู นิกกี้บอกว่าวันนี้มาหาพี่ป๋อง เพราะที่บ้านผมโดนโกง ความหวังสุดท้ายในชีวิต แม่ผมบอกว่าพระเขา แปดสิบ ล้าน เขาหวังมาก เก็บไว้ในเซฟ ขอให้พี่ป๋องเอาตรงๆ อยากรู้ให้หงายกันไปเลย นิกกี้ประกาศถ้าของแท้ แปดสิบ ล้าน จะซื้อที่บ้านป๋องสุพรรณให้หมด ป๋องตรวจพระสามองค์ของแม่นิกกี้ พระสมเด็จวัดระฆัง หลวงปู่ทวด และพ่อท่านคล้าย หลวงปู่ทวดพิมพ์กลางปั๊มซ้ำ มีเหงื่อเข้าไปเลยเป็นสนิมเขียว ราคาหลักแสน สวยๆก็สามแสน ก่อนมาถึงไฮไลท์สองอีกรอบ บอกว่าพระสมเด็จเป็นพระแท้ แต่ไม่ใช่ ไม่ถึงยุคของสมเด็จ เป็นเกจิอาจารย์รุ่นหลังๆสร้าง อันนี้พิมพ์ทรงเจดีย์ งานนี้หงายเงิบไหม นิกกี้ถามว่าราคาเท่าไหร่ ป๋องบอกว่าแบบนี้ไม่มีราคา ประเมินไม่ได้ เพราะพระไม่ใช่บางขุนพรหม วัดระฆัง พิมพ์อะไรอย่างนี้เราบอกได้ แต่เป็นพระแท้ เป็นเกจิสร้าง ไม่ถึงยุคสมเด็จสร้าง ถามว่าราคาหลักล้านหลักแสนได้ไหม ป๋องตอบว่าเอาไว้ใช้ ด้านแม่นิกกี้บอกว่ารู้สึกดีสบายใจดี เพราะดีทั้งนั้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ